ผัดซีอิ๊วนะครับ อันนี้เราก็ผัดซีอิ๊วทำไปโรงทานนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านดงโชคนครพนมครับ
ตกผักใบ
กลิ่นหอมมากครับ
มามา พอละ พอแล้ว ไว้บ้าง
ของยังเหลือเยอะครับนู่นครับในถุงนะฮะ อีกประมาณครึ่งถุงครับ นี่ครับก็เป็นเครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ผัดมาได้ประมาณ จะเต็มหม้อแล้วนะ ดูที่หม้อใหญ่อยู่นะดูวัดจากมือผมนะ หม้อใหญ่อยู่นะ เกือบเกือบเต็มหม้อแล้ว อีกรอบนี้กระทะนี้ลงก็คงจะเต็มละ ก็เดี๋ยวจะมีอีกหม้อหนึ่งอีกนะครับ น่าจะประมาณ2หม้อนี้ละ น่าจะโอเคแล้วครับ สีสันน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะ ลอยแคนละแม่ครัว นี่ครับ เกือบเกือบเต็มแล้ว หม้อใหญ่เลยครับ กลิ่นหอมมากครับ
สวย
กระทะต่อไปครับ น้ำมันลงก่อนนะ <coughs> กระเทียมครับ เอาไปเยอะๆเลย นี่หอม ใส่กระเทียมเยอะๆจะหอมมาก กลิ่นนี้แบบว่า เลยนะ ถ้าหิวข้าวอยู่นี่แบบท้องนี่ร้องเลยนะ จ๊อกจ๊อกเลยนะ หมูลงครับ
อ่ะตีไข่ให้ ตีไข่เลย ไข่
จากนั้นก็นี่ครับตีไข่ครับ ตีมือเดียวตีไม่ได้ด้วยปิดกล้องก่อน ครับก็ตีไข่ไปแล้วทั้งหมด6ฟองนะครับเมื่อครู่นะครับเอาลงไปแล้วฮะ4ฮะ
อย่าเพิ่ง อันนี้ลงไปเส้นลง
อ๋อมีแบ่งรอบ เรียกว่าสิลงหมดเลย
ผัดให้ ไข่มัน สวย แล้วก็ มาไว้ลงใส่ เส้นให้คุณติดจำ
เส้นมาครับเส้นมาครับเส้นใหญ่ครับ เส้นบิ๊กครับ ถึงเวลาไข่ลงครับ เทลงไปเลยปึ๊บ
เลยนะคะ
น้ำตาล ผงนัว คนครับบัดนี้ คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับผม
ผักมา
ทีนี้ก็ผัก ก็เป็น step เดิมนะครับเมื่อกี้นะฮะ ถูกไหม สักหน่อยเนาะ นะครับ น้ำมันหอยครับ โรยเข้าไป สีก็จะสวยมากขึ้นนะใส่หอยเข้าไปแล้ว น้ำมันหอยนะต้องพูดชัดๆแครอทครับ น่าอร่อยครับน่าอร่อย สีสันสวยงามเป็นอย่างยิ่งฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ ยกลงเทในหม้อฮะ ทำวนไปอย่างนี้ครับผมหลายๆรอบจนกว่าจะครบครับผม2หม้อใหญ่ๆนะครับไปทำโรงทานนะครับพบกันที่วัดทุ่งคุ้มภัยบ้านดงโชคครับผมแล้วเจอกัน จวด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  หอม